นี่นะคะ พอแกะออกมา จะเป็นกล่องยาวๆแบบนี้ โอ้ เขาห่อมาแบบนี้นะคะ แต่ไม่ได้ห่อทั้งตัว แค่ปะ ว้าว สวยอยู่นะ
ดูใต้ตูดหน่อยสิ
นี่ จาก Lasada ว้าว ตรงปก ถือว่าใช้ได้นะคะ แต่ต้องลองเล่นก่อนนะ มาสเก็ตบอร์ด อันนี้ขวัญซื้อช่วงวันที่มันมีโปรโมชั่น 77 นะคะ เดี๋ยวต้องลองให้สามีบอกก่อน ตัวนี้เลือกเป็นตัว cx7
แกะนี่ออกดิ เออพอตัวนี้เป็นทรายๆไม่ให้เราเหยียบ
กล่องไปเก็บให้หน่อย
เอาทิ้งเลย ลื่น เอาทิ้งลงกล่องก่อน กระดาน
เดี๋ยวขวัญแปะคลิปให้ อีกแปะเพจ ใน Lasada ลักษณะมันจะเหมือนไอ้นี่มากเลยอะ ที่รีดผ้า นี่แกะเสร็จแล้ว
ลองดูสิ
ให้แฟนลอง โอเคไหมอ่ะ ถือว่าผ่านนะคะ
มา ครับ แช่น้ำไหม ทำแบบวิวจะได้คลาย เอาไปเล่น พรุ่งนี้เล่นตรงนู้นไงเอา พรุ่งนี้เขาเล่นตรงนู้น
เสียวโดนบ้านคนเขา
มันต้องคล่องกว่านี้
น้องบอกงงเลยกูวิ่งตามไม่ทันเลยไม่ได้ เอ้ย ซื้อของจาก Lasada ต้องดูคอมเมนต์ด้วยนะคะ เมื่อกี้พูดใหม่เมื่อกี้ไม่ได้กด
เต็ม10ครับ
เต็ม10ถือว่า ร้านนี้ซื้อที่จาก Lasada ผ่านนะคะ มารีวิวให้ น็อตไม่หลุดว่า ใช้ได้ในระดับหนึ่งแหละเนาะ วันนี้ขวัญเอ๋ยขวัญมารีวิวนะคะ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้เนาะเพราะวันนี้ดึกมากๆแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยววันอื่นๆค่อยมาถ่ายในส่วนของการสอนเล่น เซิร์ฟสเก็ตดูนะคะ ตัวนี้ขวัญซื้อมา cx7 เนาะ ซื้อมาในตัว Lasada นะคะ แล้วเดี๋ยวจะแปะ ร้านที่ซื้อใน Lasada ให้นะคะ แต่ขวัญก็จะดูใน Lasada ขวัญก็จะดูก่อนว่าเขาคอมเมนต์กันส่วนใหญ่เป็นไง ถ้าคอมเมนต์คนชื่นชมเราก็จะพยายามสั่งเพจนั้นนะคะ ใหม่เอาใหม่
นิดเดียวอะได้ไหม
อ๋ออันนี้ได้อันนี้
<laughs> ได้ไหม
ได้อยู่
ต่อไปคลิกไปฟังอีกรอบหนึ่ง แล้วก็แบ็ค
อันนี้ยี่ห้อเราสั่งมาจาก Lasada นะคะเรารีวิวให้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าครั้งที่แล้วมันมืด ตอนนี้สามีกำลังหัด snap อยู่ กำลังหัดทำท่า snap อยู่โอ้เหมือนจะได้แต่ก็ ล้ม
ตอนนี้ใส่เท้ามาได้มา เขาไปสแนปป่ะน่ะ เห็นไหมลื่นไหม